ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ก็ยังได้รับมอบระบบติดเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ออนไลน์ เป็นระบบ Smart Police Online Alcohol Checkpoint นะคะจำนวน 10 ชุดด้วยกัน จากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดในวันนี้ค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงค์โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบระบบ Smart Police Online Alcohol Checkpoint จำนวน 10 ชุดนะคะ จากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน โดยคุณกันดาวัฒนายิ่งสมสุขที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดและคุณเทียนวิทย์ หานเมธีคุณาผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการภาค 3 ตะวันออก เป็นผู้มอบระบบดังกล่าวนะคะ สามารถช่วยเหลือภารกิจของตำรวจในการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีการเชื่อมต่อรายงานผลแบบเรียลไทม์พร้อมทั้งหลักฐานการยืนยันตัวตน ผู้เป่า และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงจุดด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะและข้อมูลที่เก็บไว้ในระบบค่ะ ก็จะสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ระบบ Smart Police Online Alcohol Checkpoint นะคะ เกิดจากความคิดริเริ่มของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของเรานี่แหละค่ะ เมื่อครั้งที่ท่านนะคะได้รับมอบหมายให้ดูแลตำรวจภูธรภาค 2 ก็ได้มีนโยบายให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการปฏิบัติตรวจสอบได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นนโยบายของท่านตั้งแต่ท่านเนี่ยขึ้นรับตำแหน่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่า ในการดูแลงานในการบริหารงานตำรวจของท่านเนี่ย
อืม
ต่อจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องตรวจสอบได้ จะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นแนวคิดเดิมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ BM จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารได้ออกแบบระบบนี้นะคะ และได้พัฒนาระบบเนี่ยจนประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่คิดและผลิตโดยคนไทยค่ะ ซึ่งระบบดังกล่าวนี้จะถูกติดตั้งนำร่องครั้งแรกจำนวน 10 ชุด ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 และกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ โดยจะใช้ออนไลน์นะคะ เชื่อมโยงสัญญาณจากหน้าด่านทุกจุดมาขึ้นจอแสดงผลแบบ Intelligent Dashboard นะคะที่ Command Center หรือว่าส่วนกลางที่กองบัญชาการตำรวจการจราขออภัยค่ะกองบัญชาการตำรวจจราจรทันทีนะคะแบบ Real Time เลยหากได้ผลดีค่ะ ก็จะมีการขยายผลติดตั้งระบบออนไลน์นี้ ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นในอนาคต เรียกว่าตอนนี้นะคะก็นำร่องไปก่อน 10 ชุด ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ถ้าหากว่าได้ผลดีเนี่ยนะคะก็จะมีการติดตั้งกันทั่วประเทศอีกครั้ง
ค่ะ อืมใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่าถ้ามองจากเครื่องแล้วเนี่ยคือมันจะมีช่องสำหรับรูดบัตรที่เป็นบัตรใบอนุญาตขับขี่เพื่อแสดงตัวตนจากนั้นก็จะมีช่องสีฟ้าๆค่ะจากภาพก็คือจะเป็นช่องในการสแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวตนและตรงจุดที่เราเอาหลอดของแต่ละคนก็คือหลอดเนี่ยใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดที่เอาหลอดไปเป่าเนี่ยก็จะมีกล้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะเพื่อที่เป็นการแสดงยืนยันตัวตนว่าคุณเนี่ยเป็นคนเป่าจริงๆก็คือมีภาพยืนยันว่าคนคนนี้เป็นคนเป่านะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
และส่วนผลออกมาเนี่ยสแกน QR code เข้ามือถือของเราเลยว่าผลที่เป่าเข้าไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่
อืม อ๋อ
แน่นอนว่าก็เพื่อการตรวจสอบได้แล้วก็
ค่ะก็จะมีหลักฐานทั้งสอ่งฝั่งทั้งฝั่งของเป็นผู้เป่าแล้วก็ฝั่งที่เป็นของเจ้าหน้าที่ด้วยอืม
ใช ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะ
ครับก็ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องขอบพระคุณทาง บริษัทวิริยะประกันภัยนะครับแล้วก็ทางผู้ทีมงานที่พัฒนาอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายรัฐบาล Thailand 4.0 แล้วก็นโยบายสำนักงานแห่งชาติที่เรา จะหามาตรฐานที่โปร่งใสตรวจสอบได้ ในการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของกฎจราจรต่างๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเมาอย่างเดียวก็มีหลายประเด็นที่เรา พยายามจะเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับเพื่อลดการ โต้แย้งกันระหว่าง ผู้ปฏิบัติหน้าที่กับผู้ที่ ถูกตรวจสอบนะครับซึ่ง อุปกรณ์ที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราก็คงต้อง เอามาทดลองใช้ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่ามีข้อที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ความกรุณา ทางบริษัท วิริยะได้ซื้อแล้วก็มอบให้ทางสำนักงานชาติใช้ประโยชน์นะครับทั้งหมด10ตัว ครับก็คง เดิมเนี่ยจะใช้ในช่วงปีใหม่นะครับแต่ว่า เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดครับเพราะฉะนั้นการเป่าเนี่ยวิธีเป่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการแพร่กระจายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ ความไม่สบายใจถึงแม้เราจะอธิบายอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าก็จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยสบายใจเรื่องพวกนี้ นะครับเราก็จะ ไม่มีการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดลักษณะที่ว่าสำหรับตรวจแอลกอฮอล์โดยเฉพาะแต่ไม่ได้แปลว่าตำรวจไม่ตรวจนะครับ ถ้าเราพบรถที่มีลักษณะต้องสงสัยว่าคนขับเนี่ยจะมีอาการเมาสุราเลยอย่างนี้ก็ต้องตรวจเหมือนกัน นะครับแต่คงไม่ใช่ในความหมายที่เราเคยเห็นว่ามี จุดตรวจจุดสกัดสำหรับตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยเฉพาะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะนั้นก็10เครื่องนี้ก็จะเป็น Pilot Project นะครับที่เอาไปใช้แล้วก็จะต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไปเพราะว่าเราก็ต้องทดลองดูว่ามันมีอะไรที่จะต้องปรับแก้อะไรอย่างไรบ้าง แล้วข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องทำลักษณะที่สามารถเชื่อมโยงกับข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์ส่วนอื่นของสำนักงานชาติได้ด้วย